โอเคครับผม เปิดไมค์แล้ว เปิดกล้องแล้ว เช็คโอเค มา โอเคครับผมในข้อนี้นะครับ ข้อ 4 นะครับผมจดรหัสนิสิตสำหรับรหัสนิสิต 67364389 นาย PUTTHIPONG JANTAN มีดังนี้นะครับผม จากข้อมูล x y z จำนวน 25 จุดประกอบด้วย ตามนี้แล้วก็แมทซอฟต์แวร์ประมาณค่า x y เมื่อ x เป็น 15 y 20 x y ที่ 18 และ 27 โอเค วิธีการทำก็คือ วิธีการทำของผมครับ ผมขอ ก๊อปมาเลย แล้วก็ไปลง ChatGPT เสร็จปุ๊บใช่ไหม คือข้อนี้ผมขออนุญาตใช้ Excel นะครับผมเราจะคำนวณมือกันนะครับผมจะ Math Software ก็ได้นะครับ มันก็ต้องเขียนโค้ดอะไรเยอะแยะมากมายเลย ก็ขออนุญาตใช้เป็น Excel แบบคำนวณมือให้ ทุกคนเห็นนะครับว่ามันคำนวณอย่างไร ครับผมโอเค แล้วก็บอกมันว่า ให้เรียง ลำดับข้อมูล ดับข้อมูล ตามลำดับ เขียนว่าเรียงลำดับข้อมูล x x y แล้วก็ z ตาม ลำดับก่อนอ่ะ ให้มันเรียงลำดับข้อมูลมาก่อน ปึ๊บโอเคมันเรียงมาแล้ว แล้วก็ขอว่าขอเป็น ไฟล์ Excel E X C E L ขอเป็นไฟล์ Excel เราใช้ ChatGPT นะครับผมในการ ให้มันช่วย ส่วนเล็กๆน้อยๆตรงนี้ โอเค ปั๊บโอเค ข้อมูลได้แล้ว อ่ะโอเคมันเรียง โอเค มันเรียงมาละ เขียนโจทย์ก่อน ก็ โจทย์ให้เราหาจุด 15 กับ ให้หาค่าประมาณของ z เมื่อ x y อยู่ที่ 15 แล้วก็ 20.5 หา เขียนว่า หา 15 กับ 20.5 ใช่ไหม โอเค เรา วิธีการของผมนะครับผม หาก่อนว่าเลขอะไร ในข้อมูลชุดนี้มันน้อยกว่า 15 แล้วก็มากกว่า 15 แล้วก็เลขอะไรในข้อมูลนี้มากกว่า 20.5 และน้อยกว่า 20.5 เราจะสังเกตว่าเอ้ยมี 14 ที่มันน้อยกว่า 15 แล้วก็มี 16 ที่มันมากกว่า 15 ตามที่ข้อมูลที่เราเรียงมา แล้วก็ตัดออกมาก่อน โอเค คัดลอกมา วาง โอเค โอเค ไล่ดูทีละส่วนนะ มากกว่า 15 คือ 16 น้อยกว่า 15 คือ 14 โอเค ต่อไปดูที่ 20.5 น้อยกว่า 20.5 เหมือนจะเป็น นี่ 17 17 จะน้อยกว่า 20.5 โอเค เห็นไหม อันนี้คือ 24 โอเค มากกว่า 20.5 แสดงว่าอัน 2 อันนี้ไม่เอา ไม่ใช้ ลบทิ้งไป อัน 29 นี้เยอะเกิน ไม่ใช้ ลบทิ้งไป ส่วนมาตรงนี้ ดูที่ 20.5 เหมือนจะเป็น 17 อ่ะ 17 กับ 24 อีกแล้ว ก็ 2 อันนี้ไม่ใช้ ลบทิ้งไป ก็อันนี้ไม่ใช้ ลบทิ้งไป สังเกตว่าเราจะได้ออกมา 4 จุด ถูกต้อง โอเค ถือว่าถูกต้องละ เพราะว่าข้อมูลของเรามันต้อง ถ้ามันเป็น x y z มันต้องมี 4 จุดอะ มันต้องอย่างเงี้ย <laughs> โอเค ต่อไป หาจุดตรง เขียนว่า คู่อันดับตรงข้ามกัน คู่อันดับตรงข้ามกันก็เราจะก๊อปมาเป็นคู่ๆเลย อันนี้ 14 17 38 จะตรงข้ามกับ 16 24 44 สังเกตว่ามันไม่มีไอ้คู่เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวขอคัดลอกมาให้ดูก่อน สังเกตว่าทั้ง x และ y และ z ให้ดูแค่ x กับ y ก็พอ ไม่ซ้ำกันเลย เห็นใช่ไหมโอเค แล้วก็ก๊อปคู่ต่อไปมา คัดลอกครับ วาง คัดลอกปั๊บ วาง โอเค ได้ออกมาประมาณนี้ ต่อไปเราจะหาค่า n ขอกลับมาที่นี่ วิธีการก็จะเหมือนกับข้อ 5 ที่ผมได้ทำไปเมื่อกี้ ส่วนอาจจะทำข้อนี้ข้อ 4 อารมณ์มันจะเป็นแบบว่ามันจะเป็นแผ่นแผ่นหนึ่งดูซิคู่อันดับที่เราได้มาคืออะไร ให้ดู 2 ตัวแรกก็พอ 14 17 โอเค ตรงนี้คือ 14 กับ 17 ตรงนี้คือ 14 แล้วก็ 24 ตรงนี้คือ 16 กับ 17 ตรงนี้คือ 16 กับ 24 เมื่อตรงนี้เป็นแกน x และ y อันนี้เป็นแกน x อันนี้เป็นแกน y ส่วน14 กับ 17 ตรงนี้ใช่ไหมอันนี้ผมเขียน38เสริมไปตรงนี้แล้วกัน อันนี้14 24อันนี้เป็น28 16 17 35 35 16แล้วก็24เป็น44ก็คือ ในโจทย์อะที่เรากำหนดที่เราถามว่าเนี่ย15กับ 20.5 โอเค ก็คือ15กับ 20.5 ผมเดาว่ามันน่าจะอยู่ประมาณตรง มันไม่ได้กลางหรอก ในแกน x กลางใช่ไหม คือว่ามันก็กลางนี่หว่า เอ๊ะ 7 8 9 20อันนี้บวก3มันจะต่ำลงมานิดนึงอ่ะประมาณนี้ เออประมาณนี้แหละประมาณนี้ตรงนี้ก็คือ15กับ 20.5 คือเราต้องการไอ้ค่าเนี่ยไอ้ค่าสีส้มอ่ะเนี่ย เห็น pattern มันไหม เราต้องการค่าสีส้มซึ่ง มันไอ้ข้อเนี่ยมันต้องใช้สูตรประมาณว่าF x y เท่ากับ z n 1ใช่ปะวะ z 1 n 1บวก z 2 n 2บวก z 3 n 3บวก z 4 n 4อ่ะซึ่ง n อ่ะ n เราจะหายังไง n แต่ละตัวมันเกิดจาก อย่างนี้อ่ะอย่างนี้ก่อนปึ๊บปึ๊บ ใส่วงเล็บไปก่อน ปึ๊บด้านบน x และ y เขียนเต็มไปเลยก็ได้แล้วก็อ่ะ x และ y x x y ลบ y ถ้าเขียนอย่างนี้ สมมติว่าอันนี้เป็นจุดหมายเลข1ส่วนนี้เป็นจุดหมายเลข1สมมติว่าอันนี้เป็น x 1 y 1 x 1 y 1อันนี้เป็น x 2 y 1อันนี้ก็จะเป็น x 2 y 2อันนี้ x 1แล้วก็ y 2 เราต้องใช้จุดตรงข้ามกันก็คือถ้าเราจะหา ตรงนี้หา n1 สมมติเราจะหา n1 ก่อน n1 ตรงนี้ เราก็ต้องใช้ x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  ในที่นี้ x ตัวแรกก็คือจะเป็น x นี่ที่เราจุดที่เราอยากได้ แล้วค่อยเอามาแทนลงไปนะลบด้วย x เราต้องลบจุดตรงข้ามก็คือเป็น x 2ลบด้วยแล้วก็จุดตรงข้าม y 2แล้วก็บนกับล่างต้องเหมือนกัน ส่วนอันตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ใช่ไหม มันก็ต้องเป็นจุดที่เราตั้งต้นตั้งแต่แรกก็คือ เป็น x 1คือแพทเทิร์นมันจะประมาณนี้เดี๋ยว ยังไงดีอ่ะลองหา n 2ดู ยังก่อนก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมจะทำใน Excel ให้ดูนะเผื่ออาจจะเข้าใจอะไรมากยิ่งขึ้น นี่พับลงไปก่อน ก็คือ อันนี้ก็คือ n อุ้ย n 1 2 3พอดีว่าอันนี้มันต้องใช้ทั้งหมด4ตัวมันจะมีทั้งหมด4จุด4คู่อันดับตรงนี้ตรงนี้ ถูกละ n อ่ะโอเคเท่ากับ แล้วเราก็ใส่วงเล็บ ปีกา2อัน หมายหาร ปิด โอเค เราก็ไล่ทีละตัวเลย แล้วตรงนี้คือ ใส่วงเล็บไปอีก วงเล็บไปอีก ขอเตรียมวงเล็บแป๊บนึงนะ ก็คือคู่นับตรงข้ามกัน เอา15ตั้ง ตรงนี้นะ ลบด้วย อันนี้ก่อนอันล่างอันแรกก่อนอันล่างคู่แรกก่อน แล้วก็ คูณด้วยตรงนี้ แล้วก็เอา y ตั้ง ลบด้วยอันล่างคู่แรกคืออันนี้ โอเคแล้วก็มาอันต่อไป ก็คือ อันหลังเครื่องหมายหารตรงนี้ก็ต้อง เอาอันนี้ตั้ง ลบด้วย ตัวนี้ แล้วก็อันอีกอันนึงก็คือเอานี้ตั้งลบด้วยตัวนี้ ดูดีๆนะ ก็คือตรงนี้ F4 อันเอาตัวนี้อันตัวนี้อุ้ย เอาตัวนี้ตั้ง ลบด้วยตัวนี้ ตัวนี้ตั้ง15ตั้งลบด้วย16คูณกับ 20.5 ตั้ง ลบด้วย24อันนี้2นี้มาคูณกันเห็นไหม หารด้วยตัวนี้ ตัวนี้คืออันแรกอันบนอันแรกคือ 14 ตั้ง ลบด้วย 16 คูณกับ 17 ตั้ง ลบด้วย 24 โอเค โอเค ถ้าเกิดว่าตรงนี้เข้าใจนะ ก็มา อันต่อไปก็คือ อัน F4 อ่ะ เห็นตรงนี้ใช่ไหม F4 กับ G4 ถ้าของคนอื่นมันจะเป็นแบบเป็นเลขอย่างอื่นอ่ะ เพราะน่าจะตั้งเซลล์ไม่เหมือนกันหรอก อ่ะ ให้ดูแนวประมาณนี้นะ เอา J13 ใช่ไหม ก็ลบลง 1 เป็น 12 13 ลบลง 1 เป็น 12 อ่ะ 12 ตรงนี้เพิ่มเป็น 1 เป็น 13 นี่ลบลง 1 เป็น 12 เป็น 13 12 โอเค อันนี้มันบังเอิญเลขถูก เลขมันเหมือนกันเฉยๆ โอเค อันนี้เหมือนกันเลย 3 ตรงนี้เอาตรงนี้ 6 16 2 16 เป็น 15 16 15 6 โอเค ก๊อปสูตร อุ้ย โอเค ตรงนี้จาก F J 16 16 เปลี่ยนเป็น 15 16 เปลี่ยนเป็น 15 15 นี้เปลี่ยนเป็น 16 6 เป็น 15 5 เป็น 16 16 เป็น 15 นี่ อันนี้คือมันบังเอิญเท่ากันเฉยๆ ไม่ต้องตกใจนะ ต่อไปตรงนี้เป็นZ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็น N คูณ Z อ่ะ Z ตรงนี้เราก็ก๊อปตรงนี้มา คัดลอกปึ๊บ แล้วก็วางลิงก์อ่ะ เหมือนกัน คัดลอก แล้วก็วางลิงก์ ต่อไป เท่ากับ อันตัวนี้ คูณกับอันตัวนี้ enter แล้วก็จับตรงนี้ลากลงมาปึ๊บ แล้วก็เท่ากับ sum sum tab แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็ลากลงมา ตรงนี้ แล้วก็ enter นี่ได้ออกมาแล้ว 36.25 ลองไปดูที่เว็บซิถูกไหม เห็นไหม ถูก 36.25 โอเค อีกอันนึง 18 กับ 27 โอเค ก็ตรงนี้เปลี่ยนเป็น 18 ตรงนี้เป็น 27 อ่ะ แล้วเราก็ต้องมาหาคู่อันดับใหม่ว่า ไอ้ 18 กับ 27 เนี่ย มันอยู่ระหว่างอันตรงไหน 18เลขที่น้อยกว่า 18 คือ 16 มากกว่า 18 คือ 20 โอเค อ่ะเรามาสนใจข้อมูลตรงนี้ อ่ะคัดลอกมาก่อน โอเค เสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วเราก็ดูว่าเอ้ย27อะไรมันน้อยกว่า27และมากกว่า27ผมเห็นว่า R17 เดี๋ยว นี่24กับ19 สองอันนี้ มี27มี17อยู่ระหว่างกลาง เอ้ยมี27อยู่ระหว่างกลาง ก็ต้องเอา2ตัวนี้แหละ โอเคแล้วก็อันต่อไปคือนี่เหมือนกัน24กับ29ต้องมี27อยู่ระหว่างกลางก็ลบ2นี้ทิ้งไป ไอ้3อันนี้ทิ้งไปเพราะมันอยู่มันไม่ได้ใช้อ่ะ นี่เห็นไหมเมื่อเราหาค่าพิกัดได้เราจะได้มาประมาณ4อัน ก็คือจะเป็นอันที่ว่าครอบคลุม ไอ้ตรงนี้ก็คือจะมากกว่า18และน้อยกว่า18เห็นไหมอันนี้น้อยกว่า18อันนี้มากกว่า18อันนี้แล้วก็จะมีมากกว่า27และน้อยกว่า27นี่ไงนี่มากกว่า27อันนี้น้อยกว่า27แล้วก็เราเอาคู่อันดับตรงข้ามกันมาใส่อ่ะคัดลอกมา คู่อันดับตรงข้ามคู่แรก วาง อันนี้มันจะตรงข้ามกันอย่างนี้ปึ๊บ แล้วก็อีกอันนึง คัดลอกมา ใส่ คัดลอกมา ใส่ เมื่อกี้ผมได้พิมพ์อันนี้ไว้ละไว้ก่อนหน้านี้ละ เรารันโค้ดตรงนี้ละเห็นไหม ลองเทียบกับคำตอบดู 37.4 ถูกต้อง ก็ประมาณนี้แหละครับ ข้อนี้